Canalside foodies นักชิมริมคลอง อี พี ที่สามสิบหกก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงเหมือนรูปไปในอดีตถนนรัตนาธิเบศร์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง all_in_pinchaya นะคะเป็นอยู่ถนนรัตนาธิเบศร์ข้ามมุ่งหน้าไปสะพานพระนั่งเกล้าสังเกตป้ายซ้ายมือแล้วเลี้ยวเข้าไปจอดเลย เก่งเฮงเจริญอยู่สะพานพระนั่งเกล้าจอดรถสะดวกสบาย นี่ค่ะถึงแล้วไปเราเข้าไปข้างในกัน อ๋อเนี่ยค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้ อืมโอ้ feel เป็นเหมือนร้านเฟอร์นิเจอร์ยุคเรโทรของกินเล่นจุกจิกค่ะ นี่แหละนักชิมริมคลองของเราวันนี้คือคลองอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นร้านเขานั่งเห็นคลองอย่างนี้เลยนะ สวยอะลมดีด้วยอะพี่หน่องนั่งริมคลองเลยนะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงเก่งเฮงเจริญ
มือ สองคนชอบอ่ะ
เขาไม่เคยมาเหรอ
ไม่เคยอ่ะชอบอ่ะ
เมนูเขาก็มีให้เลือกหลากหลายไม่ครบนี่ไงว่าพี่หน่องมีเกี๊ยวหมูน้ำใสด้วยอ่ะ
ต้องลอง พี่ อุ้ยอ่ะ
มีเมนูอาหารติดอยู่ตามโต๊ะ มุมนี้นั่งอยู่ริมคลองอ่ะ สุดอ่ะ เราจะไปลอยกระทงหรือเปล่าคลองอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน น้ำนั่นน่ะต้องไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาแน่นอนโอ้ยมุมนี้ก็ใกล้น้ำอ่ะ ดูสิมันน้ำแบบน้ำไม่ใช่สีดำด้วยนะ น้ำแบบใสสวยอะ่ะ ดูโถเครื่องปรุงเขาดีน่ารักอ่ะ นี่ไงน้ำตาลเขาใส่ได้ไม่มีมดอ่ะ เมนูเด็ดเขาก็จะเป็นลูกชิ้นกุ้งทอด อันนี้เต้าหู้ทอดเราเสิร์ฟ
ตอนนี้ผม
นี่ค่ะได้กลิ่นลูกชิ้นกุ้งอ่ะ สุดๆอ่ะต้องกินเต้าหู้ด้วย อันนี้มัน signature พี่ลูกชิ้นกุ้งอ่ะ อันนี้คือข้าวผัดกุนเชียงนะคะเฮ้ยดูสีดิแต่ชูหน่อยว่าเห็นกุนเชียงเยอะไหม
เยอะ
อืมอืมดูร้อนมากเลยนี่อันนี้เป็นเกาเหลาต้มยำที่มันเป็นเมนูเด็ดของร้านที่เขาแนะนำว่าต้องกินนะนี่อันนี้เป็นเกาเหลาต้มยำหมูตำลึงนะตำลึงด้วยดูสิชาติอ่อนๆกลางๆอ่ะไม่ต้องปรุงเลยมันจะตายไปเลยเนี่ยอันนี้เป็นเกาเหลาเย็นตาโฟแห้งนะ
อืม
เย็นตาโฟแห้ง ฉันสั่งมาทำไมฉันก็งงเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้เนาะมันก็แห้งๆอ๋อมันเขาเรียกว่า น้ำขลุกขลิกค่ะ เย็นตาโฟเกาเหลาเย็นตาโฟน้ำขลุกขลิก ลองเป็นคนไม่ปรุงด้วยนะมาให้ไงก็กินอย่างนั้นแหละนี่ มันเป็นน้ำเย็นตาโฟที่หอมๆอ่ะ แล้วมันหอมๆอ่ะ กระเดียดหวานหน่อยแต่หอม หอมน้ำเย็นตาโฟอ่ะอ๋อไอ้นี่โอเลี้ยงเหรอพี่น้อง
ชาดำ
ชาดำเย็น อิ่มและกลับไปทำงานก่อนนะ เขามีในส่วนของรับซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก รับเฟอร์นิเจอร์มุกนะคะ และมีรับซื้อสุรานาฬิกาเก่าด้วย จบแล้วค่ะกรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รอ อี พี ถัดไปนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย บ๊ายบาย